ตอนนี้ผมแล้วก็ชาวบ้านอยู่ที่บริเวณแยกอวนสตอนะครับ ตรงเทศบาลตำบลคลองแงะนะครับ ตอนนี้จะพามาดูเรื่องของปัญหาในพื้นที่นะครับ แล้วก็ความต้องการของชุมชนที่อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาก็คือตรงบริเวณถนนแยกควนสตอเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นถนนตอนเนี้ยมันกลายเป็นถนนสายหลักและที่จะไปเชื่อมต่อสนามบินได้ ปัจจุบันเนี่ยก็มีรถมาสัญจรเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ว่าก็เลยทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในที่นี่เนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับตัวแทนของชาวบ้านก่อนนะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์อยู่ที่คลองแงะมากี่ปีแล้วครับ
โอ้ผมอยู่มาเกือบค่อนข้างชีวิตนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมอายุเกือบ70แล้ว60 กว่าปี
ครับ อาจารย์
ผมเห็นถนนสายนี้พัฒนามาตั้งแต่ถนนดินแดงแล้วก็มาเป็นถนนสองเลนปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
ซึ่งในช่วงแรกที่ได้ถนนสองเลนนี้ ผมว่ารถวิ่งมาค่อนข้างจะคล่องตัวช่วงนั้นนะครับ เมื่อ20 20 30 ปีที่แล้ว
ครับผม
แต่พอมาในช่วงปัจจุบันนี้
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง เวลาเร่งด่วนช่วงตอนเย็น
ครับ
กับช่วงตอนเช้าเนี่ย รถวิ่งค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะ รถเล็กที่จะไปสนามบินก็ตาม หรือรถขนถ่ายสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะวิ่งมาทางนี้ ทำให้การจราจรติดขัด และ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ที่นี่
ใหญ่บ้านครับ ตอนนี้ถ้าเส้นนี้เนี่ยถูกขยายเป็น4 เลนตามที่ชาวบ้านต้องการเนี่ยนะครับ จะส่งผลให้เกิดประโยชน์อะไรบ้าง
แก้ปัญหารถติดอยู่แล้วครับเบื้องต้นแก้ปัญหารถติด เพราะว่ารถบรรทุก
ครับ
18 ล้อ 10 ล้ออะไรแบบเนี้ย
ก็มาใช้เส้นนี้เป็นหลักเหมือนกัน
มันมาใช้เส้นนี้เป็นหลัก เพราะว่ามันจะวิ่งผ่านทางไปสนามบิน
ครับ
ครับผมเข้าเขตคอยถูก
อ๋อเท่ากับว่าถ้ามาจากสะเดาหรือ บ้านผู้อะไรเนี่ยก็จะเลี้ยวตัดตรงนี้เข้ามาหมดเลย
ครับผม
ก็ได้อยากจะฝากนะครับ ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยขยายถนน4 เลนนะครับ เพื่อแก้ปัญหาปัจจุบันแล้วก็รองรับการเติบโตของอนาคตนะครับ ก็ขอฝากไปยังท่านประธานคณะที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรี ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ ฝากถึงท่าน ดร.นาทีรัชกิจประการด้วยครับ ก็อยากจะให้มาช่วยนะครับในการขยายถนน4 เลนตรงนี้ให้กับชาวบ้านในชุมชนคลองแงะควนสตอตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่ข้ามคลองอุตภเปาบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เคยเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ครับผมครับ
นะ
รถหักหลบ
ครับ
เฉี่ยวชนกับราวสะพานแล้วทำให้ราวสะพานมันหักครับผม
ราวสะพาน ก็คือราวปูนเนี่ยหักไปหมดเลย
หัก ครับผมครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเป็นราวไม้แทน
เป็นราวไม้แทน
นานแล้วยังครับเนี่ย
ก็ผมว่าประมาณปีนึงแล้วครับผม
ปีนึงได้ครับแต่ว่าก็คืออันนี้เป็นการซ่อมแซมชั่วคราว
ชั่วคราว
นะครับ
ข้างหลังรอยแตกรอยอะไรนี่แหละ มันสึกไหมไหนไง